สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สกลนครนะครับ นี่ก็เป็นประตูเมืองสกลนครนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปที่ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประตูเมืองสกลนะครับ ผมจะเดินไปนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ ก็ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ ก็เดินชมเมืองไปด้วยนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่ประตูเมืองสกลนครนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชาวบ้านก็มาไหว้นะครับ ที่ประตูเมืองสกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ถ่ายที่วัดพระธาตุเชิงชุมต่อนะครับ แล้วผมก็มาถึงวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ เดินมาแป๊บเดียวนะครับ พระธาตุเชิงชุมก็เป็นพระธาตุประจำจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ก็จะมีของขายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระธาตุเชิงชุมนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ มาสกลนครต้องไปไหว้พระธาตุเชิงชุมนะครับ นี่นะครับ ข้างในนี่นะครับก็จะมีพระเจ้าองค์แสนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ ผม ก็พาชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระเจ้าองค์แสนข้างในด้วย แล้วก็ไหว้พระธาตุเชิงชุมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ วันนี้เรามาแบบคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ
อ่าเกิดดีดีกว่าเก่าดีกว่าเจ็บ มีความสุขมันเจ็บจะได้ไข้มีความสุข